สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับผมสำหรับการแข่งขัน Union Arena Shop Battle นะครับของร้าน Shin Cafe นะครับผม อาทิตย์นี้ครับผมก็ยังคงอยู่กับชายผู้เป็นตำนานของการแข่ง UA ของร้านนี้นะฮะ วาคิมี่ฮะแต่ว่าวันนี้เขามากับ deck ดาบพิฆาตอสูรสีฟ้านะฮะ อาทิตย์นี้พบกับคู่แข่งนะครับผมน้องต้นนะครับผมกับ deck ชายสีแดงนะครับสายฮีโร่สุดแกร่ง deck ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับผมต้องมาดูกันว่าระหว่างพลังของดาบพิฆาตอสูรนะฮะหรือว่าฮีโร่จะชนะไปในเกมนี้นะครับผมไปดูกันเลยครับ และเกมเริ่มด้วยฝั่งของวาคิมนะฮะลงมาเป็นเกนยะแล้วก็ผ่าน turn ไปครับผม ของน้องต้นนะฮะ action แรกมาลงเป็นโทรุครับผมเข้าสู่สนามจั่วทิ้งใบนี้นะเป็นชายนะฮะ แล้วก็อีกใบครับผมจั่วทิ้งครับผม และก็เป็นฝั่งกับฝั่งของวาคิมอีกครั้งนึงฮะ เลือกที่ดันเกนยะขึ้นไปครับ ลงเกนยะครับ ลงมิสซิริครับผมและตีก่อนเลยครับ1 life ฮะ เป็น draw trigger ครับผมจั่วกัด1ใบเข้า turn จั่วกัดอีก1ใบครับผม และลงเป็นโคอิชิคาวะครับผม แล้วก็ raid เลยครับผม วันนี้เข้าสู่สนามนะฮะ จะสามารถเรียกชายสีแดงที่มี Energy เงื่อนไข4ลงไปที่มี AP Cost 1นะฮะเลือกลงมา rest หรือ raid ก็ได้นะครับผมใบนี้บอกว่าเข้าสู่สนามจะสามารถส่งตัวละครครับจั่วการ์ด1ใบแล้วผ่าน turn ไปฮะ ได้บอร์ด 3,000 ไปฟรีๆ1ตัวนะฮะถือว่าค่อนข้างเก่งนะครับท่านี้ และลงเป็นดาบนิจิรินนะฮะ นิจิรินของมูอิจิโร่ครับแล้วก็ปา1 final นะฮะ ลงเป็นมูอิจิโร่ครับ และลงมิสริไปอีกทีนึงยังไงเอ่ย และปา special ใส่เลยครับผม ตีไปก่อน1ทีฮะ ได้เป็น draw trigger อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ life เป็น5-7นะครับ เรียกว่า โดนไป2 life อย่างหนักหน่วงฮะ แล้วก็ดันเทลุขึ้นไปครับผม ลงโคชิคาวะครับผมลงเทคเปอร์ซีหาชาย1ใบขึ้นมือฮะ แล้วก็ทิ้งมือ1ใบไป นะครับ แล้วก็โอ้โหเลทตัวเดิมฮะ ตัวจะความสามารถได้อีกแล้วครับเข้าสนามจั่วหนึ่งฮะเรียกว่าเป็นการฟาร์มมือรัวๆฮะ แล้วก็เลทชายไปครับเข้าสนามนะครับชี้1ตัวบวก 1,000 นะ บิดบวกอีก 1,000 ครับผม แล้วก็ชายคนนี้ฮะไม่โดนใส่พันขึ้นไปบล็อกด้วยนะครับ บิดบวกอีก1,000ฮะเรียกว่าบวกพลังอย่างมหาศาลครับเด็กนี้ แล้วก็ไปก่อนเลยฮะ แรกมาเป็น active ครับผมแต่ว่าชายไม่ต้องเสียพันต่ำเสียพันขึ้นบล็อกอยู่แล้วฮะแล้วก็เข้าไปเลยฮะ1 life เป็น trigger จนหนึ่งฮะแล้วก็ผ่าน turn ไป เป็นตาของวาคิมอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ life เป็น5-5นะฮะเอ็กซ์รอไป1ทีครับ แล้วก็ทำมาซิขึ้นไปครับผม เกณฑ์ยาขึ้นไปฮะเรียกว่าด้านหมดบอลฮะจังหวะนี้ ลงดาบนิจิรินของโมจิโร่อีกครั้งหนึ่งครับผม ฮะ และปามา1 final ครับ ลงโมจิโร่ครับผมแล้วก็กดเทคครับชี้โมจิโร่ครับแล้วก็เทคโมจิโร่บอกว่าถ้าเกิดถูกชี้สำคัญของดาบฮะสามารถสลับลายได้ครับ ก็ลงเมสซิลี่ครับผม ชี้2,000ต่ำไม่โดนบล็อกครับไม่โดน2,000ต่ำบล็อกฮะ แล้วก็มีการคำนวณพลังอยู่นะว่ายังไงดีและรับไปก่อน1 life ครับผมมาเป็น active trigger ครับและผ่าน turn ไปเลยนะครับปกติไม่เข้าแล้วนะฮะ มีเวลาบุกของฝั่งน้องต้นแล้วนะครับผมตอนนี้ ลงมาเป็นเมียงหลงครับผม ลงคนนี้มาครับเทคครับเป็น active ได้ครับ แต่ว่าจบการสู้ต้องไปที่ Energy Line นะฮะแล้วก็เลดเมียงลงไปอีกทีนึงฮะ แล้วก็ตีก่อนเลยครับคนนี้บวกพันถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี front line 4ใบหรือมากกว่าบวก1,000เดินไป4,000นะ แล้วก็จะสู้กลับมาที่ Energy Line ครับผมแล้วก็ชายตีเมื่อตีครับดันหนึ่งตัวขึ้นไปฮะดันเมลงขึ้นไปครับ แล้วก็ไปหนึ่ง life เป็น special trigger ฮะไปแล้วครับเมียงหลงโดนยังไม่ทันได้ตีเลยนะฮะ และตีไปทีโดนบล็อกครับแล้วก็ตีที่โดนเกนยะบล็อกแล้วผ่าน turn ไปฮะ life ที่เป็น4-3จบการต่อสู้จบครับเลือก1ตัวขึ้นมาที่ front line ครับผม เรียกได้ว่าเป็นการตีสลับ wave แล้วก็เติม life ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ deck นี้แข็งแกร่งจริงครับผม นี้ค่อนข้างยากฮะ และลงเป็นมูอิจิโร่อีกใบหนึ่งครับผม และเลดมูอิจิโร่ขึ้นไปฮะ ชี้คนหนึ่งนะครับลบพลังนะครับผมเทคมูอิจิโร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า โดนด้วยจากดาบนะครับก็จะไม่ถูกบล็อกจาก3,000ต่ำนะครับแล้วก็ไม่สามารถถูก target จากความสามารถของตัวละครฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ไม่โดน snipe นะครับใน turn หนึ่ง turn นะฮะ เป็นเลดมูอิจิโร่2ตัวฮะ และบิดดาบใส่มูอิจิโร่ครับผม ปิดดาบ2ทีใส่ฮะ ทำแผนโจมตีได้นะฮะ ทำการโจมตีเมื่อจบโจมตีจบการ์ด1ใบครับชี้1ใบจะเป็น front line ฝ่ายตรงข้ามที่ 1,500 ขึ้นนะครับลบ 1,000 นะฮะก็คือลดจนตายไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่า ก็จะไม่โดน3,000ตามบล็อกอยู่แล้วนะฮะก็คือ มุดเข้า life นั่นเอง แต่เป็น final นะครับไม่มีอะไรฮะ น่าเป็นเหมือนจะเป็น active นะครับผม active ไปที่ชายครับ หนึ่งบล็อกฮะ บล็อกอีกทีหนึ่งแล้วผ่าน turn ไปครับผม นี่นะครับ life เป็น2-3แล้วฮะ กดเทคตัว คอ31นะครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี front line 4ใบเลยมากกว่านะครับบวก1,000นะฮะแล้วก็ special ยิงทิ้งไว้ก่อนนะฮะ ลงเฮลูครับผมลงมาเปิดเลือกดู top กองไว้ล่าง1ใบนะครับผม แล้วก็เลดชายขึ้นไปฮะ นะครับผม แล้วก็ปิดบวกพลัง บิดคนนั้นบวกคนนั้น1,000ครับผม ปิดบวกอีก1,000ครับ ไปก่อนนะ 4,000 ตีครับ ไปก่อนครับไปกลางครับมาเป็น เลดครับแต่ไม่เลดฮะเพราะจี้ไม่พอนะครับผม ตีไปอีกทีครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวข้อ31นะก็จะสู้ต้องมาที่ Energy Line นะฮะ รับไปอีก life หนึ่งครับผม เป็น Active Trigger ฮะ คนนี้บล็อกคนนี้บล็อกแล้วผ่าน turn ไปครับผมบาคิมกันไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ยังดูว่าจะสวนกลับยังไงครับเพราะว่าบอร์ดฝ่ายตรงข้ามก็เต็มฮะแล้วก็ มี Energy Line ก็ฝั่งของวาคิมก็มีแค่3นะฮะ ต้องดูว่าการได้มือทำอะไรได้ครับ ลงเป็นมูอิจิโร่ครับ มีการเช็คหลุมกันสักครู่นะฮะ ลงมูอิจิโร่นะครับผม แล้วก็ rate มูอิจิโร่อีกทีหนึ่งครับผม ชี้ลบ1,000ฮะ บิดบิดครับชี้ครับ โดนลบอยู่1,000ครับ ตอนนี้ไม่เหมือนจะไม่มีใครบล็อกได้ฮะเพราะว่ามัน3,000ต่ำบล็อกมันไม่ได้ครับ ครับมาเป็น ไม่มีอะไรครับผมแล้วก็ Color Trigger แล้วก็จบเกมไปเลยฮะด้วยชัยชนะของวาคิมครับผมเพราะว่าโดนมุดตี2 life นะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ